สวัสดีครับผมลุงตาทิพย์ครับ
เออเอาหวัดดี
โอ้นอนอยู่สำบายกินข้าวเที่ยงไหมนี่ครับ
กินหัวก็อิ่มยังว่าจนสั้นไปดูกา
ไม่ ไม่มงเอาได้ดอกกาแล้วบ่
<coughs> ไปดูกา <coughs> สีดำหน้าแล้ว
โอ้น้ำมีแล้วบ่ครับนี่
มีน้ำให้หนึ่ง
มีน้ำให้หนึ่ง
อืมแต่ว่าก็
ให้ใหญ่
ไม่จังครับนี่ละ
เออ โอ้กาอยู่หน้าผมพอจะสูบน้ำใส่เมื่อวานนี้มันแห้งโพด
ของไปก็คือการลาก็เจ้ากับหัวกระจกก็มีหมู่นี่ก็เจ้ากับหัวกระวานก็มีกัน
กาได้ ยี่สิบสองมือเนาะไอ
ยี่สิบแปดมื้อกล้าขันเฮาสิลงดินนี่ดีที่สุด
อืม
บ่ทันให้ฮอดเดือน
โอ้ยบ่ทันได้คาคืบซ้ำนี่เดี๋ยวนี้
นั่นละอันเบ้าพื้นกาดเพิ่นเฮ็ดผู้ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด
ครับ
ตามสูตรตามหลักก็คือ
ครับ
ยี่สิบแปดมื้อนี่จบ
พ่อดกดำ <laughs> อันนี้ยังเป็นเบียร์อยู่ <laughs> เอา โอ้ ดำกันสองคนนี่บ่ครับนี่
สองคนนี่ละ ผู้หนึ่งก็ตาบ่เห็นหงนี่ก็จักต้นเขาสิเป็นได้แล้วก็ย่างหัวมัน คันมันแดดมันสิใส่แว่นตาไป มันก็ไล่อยู่
ครับ
ไล่มันก็ยังไข่กว่าเขาบ่ใส่
อืมแต่ว่าก็ยังพอเห็นหุงพอดำได้อยู่
ก็ดำได้อยู่
ใกล้สิได้ดำหน้าแล้วว่าที่โอ้ยดีใจน้ำอยู่ดอกพุทธสิได้ดำก่อน
จึงว่าบอกเพิ่นน่ะมาบอกเด้อบ่มีเงินจ้างคนดำหน้าที่เขาสนุกว่าไง
โอ้ มาให้ตัวมันถือกได้ตี
อืม
สิได้สิได้จ้างคนดำหน้าแล้ว ว่าแต่ว่างวดบางนึง เขาเลขวิ่งแล้วลุงเนาะ
อืม
งวดก้อนนี่เขาสามศูนย์ เลขวิ่งกับมามาสามเนาะเลขวิ่งเนาะ แล้วก็งวดนี้นี่ เลขที่จับคู่มาบ่เขาแต่ว่าเลขวิ่งให้วิ่งหนึ่งมาลาง
อืม
แต่ว่าลุง บ่แม่นเฉพาะเลขวิ่งดอกผมก็ตะคิดพ่อครับ
อืม
ห้าสี่หนึ่งสามตัวแตกเถอะดิลุง
มันไปเข้าอะไร
เลขออมสิน
อืม
<laughs> ห้าสี่หนึ่งเนาะออมสินออกสามตัวตรงๆไหม
อืม
บ่แม่นปู่เพิ่นบ่ฮู้จักบอกว่าเลขใหญ่เลข อ่ารัฐบาลคือจังได
ก็ยังว่านตัวเอาเพิ่นก็ว่าบ่ถามอยู่ที่ไรยามใดก็ได้
ครับ
เพิ่นสิไปลงโลลงโหลดไปทางไหนอีกก็ยังบอกว่าไปเอามาตรงๆโลด
ครับตรงอีหลีหาสี่หนึ่งสามตัวตรงๆเลยออกออมสิน
อืม
<laughs> อ่ะแต่ว่าเลขวิ่งเนาะเลขหนึ่งก็ยังมาเข่าบนอยู่
อืม
เอ้ยมาเข่าล่างนะครับเลขหนึ่ง แต่ว่าเลขวิ่งเท่าที่ตั้งแต่ติดตามแนวทางลุงตาทิพย์มา เลขวิ่งนี่ว่ามันหัวจะหลุดงวดเดียวหนึ่งบ่ถ้าจำบ่ผิด
หลุดงวด เออหลุดงวดนึงซุ่มซุ่มนั่นก็มาตลอดอยู่
นะครับเนาะ ครับ ตอนแรกเข่าบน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 ก้อนติดกันมาสี่งวดเข่าบนบานี่ หลุดไป หลุดไปแล้วก็มาเข่าล่างที่บาทนี้
เดี๋ยว
บาทนี้มาเข่าล่างบาทนี้
นี่แหละเบาเลี้ยงนี่ว่าคนหัวลุกไหม มันเป็นแม่นอย่างนั้น
เออ ขนหัวลุกติ เว้าเรื่องเลขนี่ ไม่มันสิแม่นแล้วบ่ซั่นน่ะ บ่มันสิมาแล้วบ่ซั่นลุงบ่มันสิมาบ่
ถ้าใกล้ๆมือ ถ้ามันมาตัวเก่าคือเอาเลย เพราะจะเรียกเรียกเรียกตัวนี้ปล่อยไปนี่เรียกที่นกบอก
โอ้บอกบอกคนไปแล้ว
บ่โอ้ยเขาคุ้มเอาตั้งแต่เมื่อวานที่โรงพยาบาล
อื มโอ้โอ้โอ้ลูกสาวโทรมาถาม
บ่แล้วไปโรงพยาบาลน้ำกันว่าน
ครับ อืมบอกเขาไปแล้วที่
ได้ตัวใดพ่อเอาท่าน โอ้ยได้ตัวใดก็แย่นั่นเถอะว่าท่าน
อืม
คือที่บอกดอกไงมันกอดใกล้ๆมือก่อนว่าท่านเนาะ
ครับ
ได้ไปนั่ง เอาอันรถขึ้นไปเฮ็ดแล้วไปนั่งอยู่ร้านนั้น โอ้บ่ทันลงมา
ครับ
มาจากบ้านแดง เดี๋ยวมานั่ง เว้ากันก็ตะลีอยู่หั่น
ครับ
ดีอยู่หั่นว่า เจ้าเทียมผ่านรถให้เด้อว่าซั่นเนาะ ไปเอามาเบิ่งดูว่าซั่น บักเป่ามาซื้อเราพอดีบาด
อืม
อย่าอำอำมืออึ่งในพ่อว่าซั่นบอกรถว่าซั่นผมก็นักคือกันนะนักมันก็เลยได้บอกมันในวัน บ่บอกเป่า
ครับ
เรียกตัวนกมาบอกเลย
เอ้างวดนี้นกมาบอกบ่
ก็งวดนี้แหละนกมาบอกอืม้
โอ แล้วแล้วอันที่ เห็นขึ้นมาอยู่ตาขึ้นมาไปครับ
เห็นขึ้นมาอยู่ตานี่คือเห็นนกบอกแล้ว
อ๋อหลังจากที่นกบอกแล้วมา
เออขึ้นมาเทียงหน้านี่พยายามมองยามยังขึ้นมา มันก็มาขึ้นตาอีก เอาคือเป็นหนึ่งทีก็ได้ว่าอยู่ บ่มันสิแม่นอีหลีบ่ว่าซั่นหรอกมันก็มันก็กลับกันมากลับกัน
ครับ
ตับอิด มันขึ้นมาน่ะวันแปดที่ขึ้นมา
ครับ
พอมันช่วงที่ขึ้นแล้วมันบ่ขึ้น
ครับ
มันบ่ขึ้นคู่นี้ก็เลยขึ้นมามองกล้องอยู่
เอาขึ้นมาเป็นคู่พร้อมบัด
เออก็ขึ้นมาหกสี่ก็ป้องกล้องอยู่พร้อมกันบ่ได้ ไล่กันมาว่ายังมาพร้อมกันเลย
มานำกันห้องทองซองมาเลยหกสี่
เออขึ้นขึ้นให้เห็นพร้อมกันรถ
ครับ
นั่น
โอ้นี่คือ อ่าเทื่อแรกของงวดนี้แม่นบ่ครับ
อืมอืมที่แรกของวันนี้ที่มันขึ้นมา
ครับมือบ้านนี่เนาะลุงเนาะ
อืม แต่ว่าตาก็ผิดปกติ
ตากับผิดปกติคือกัน
ก็ที่ว่าผิดปกติส่วนมาก งวดก้อนนี่รับไปยังขึ้นไปยังมันสิบ่ขึ้นให้เห็นปานใด งวดนี้บ่ได้ขึ้นยาก มันสิขึ้นให้เห็นเลย ลักษณะที่มันมาแบบใดแบบใดภาพที่ในตาเฮา
ครับ
นั่นน่ะ เพิ่นนี่ยังว่าขึ้นมา
อืมบ่ต้องคิดถึงยากว่าติ
อืม
อันนี้คือขึ้นมาเอาเองเลย
ขึ้นมาอย่างนี้บ่ได้เกี่ยวมันก็ขึ้นมาคือกูเทียน
ครับ อ๋อ หกสี่ว่าติ
อืมคิดว่า ถ้าบ่ซื้อก็บ่ได้เงินไปเพราะมันกลับกันกับนกบอกเด้
นกเอานกบอกสี่หกบ่ครับ
นกก็บอกกับสี่หก เจ้าของมาเถียง มาอยู่ไม่เป็นง่วงๆที่อยากนอนนั่นสิ ก็รับตาลงมันก็เห็นรถมารถ
อืม
ว่านเปียดที่ขึ้น
ครับ
มันเปลี่ยนล่างๆล่างๆล่างๆอยู่ เปียด แต่หันบ่ขึ้น
ส่งสีมาก่อนแปดนี่ส่งสีมาแต่ว่าสุดท้ายบ่มาจ่อย
บ่มา
ก็เลยกลายเป็นหกสี่ สองตัวเฮี้ยงกันลองซองลองซองขึ้นมา
แต่ว่าหกสี่ ขึ้นมารุ่นนี่มีศูนย์ตัวเดียวแต่มันเป็นยังไงมันคือบ่มาพร้อมกันถ้ามันที่มาสามตัวมันคือมาสั่น
อืม หลังจากหกสี่ ไปแล้วบ่ครับศูนย์มาบ่
อ่า แต่ว่ามันเป็นอย่างคือมาตัวเดียวของสั่นนั่น แล้วก็นึกอยู่นึกว่าไหนไม่มีครูขึ้นมามันก็บ่ขึ้นมันก็ขึ้นตัวเดียวกองกองกอง
อืม
จังว่ามันเป็นยังไง มันคือสับสนแต่ทีนี้
คือขึ้น คือขึ้นจังสี่ติ
อืม
มันสิจับใส่กันบัดตะเกาถ้าสิจับใส่กันนี่มันต้องมาพร้อมกันบ่ครับหรือจังได
มันเป็นสลับกันยังไง ส่วนมากนะบอกบนที่ไปออกล่าง
ครับ
นี่ละ
อืม
เพราะว่ากันเลขสามตัวกันมาบอกนี่ ทั้งหน้านี่มันจะไปออกล่างรถมันเป็นไงบุ
ครับ หกสี่แล้วก็ตามด้วยศูนย์
อืมนี่เท่านั้น นอกจากต่อๆไปถ้าบ่เปลี่ยนก็คือซื้อตัวนี้เลย
ครับ
กับถ้าบ่ขึ้นอีก
ก็คือตัวนี้เลย
เออแต่ว่าบ่เหลือดอกว่าทั้งคืนนี่คืนแน่นอน
ชัดคักบ่ครับลุงเลขหกสี่กับเลขศูนย์นี่
บ่ว่ามันเขียนเอาพุ่นละ
โอ
บ่คือดอก้นั่นดอก
ย
มันสิบ่งอกแงกงอกแงกไปใส่ขึ้นมาแล้วก็แล้วไปเลย
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ มันสิแม่นบ่ซั่นนี่สอนความฝันให้ฟัง
ครับ
ยายถมเปียงน้ำ เปียงน้ำมันไปรอดเขาตึกเขา รอดเขาไปได้ตึกเขาเนี่ย โอ้ประโดตัวบักใหญ่แล่นออกมาบ้านนี้
อืม
โอ้ว่าซั่น มันน้ำเมียนก็น่าใส่ควัน น้ำตีอยู่ได้จบเจีย
ครับ
คันได้ก็ได้ตัวเลข
บักใหญ่ดีบังเครื่อง
ปลาชะโด
อืม บัด
โอ้
ต่อมาก่อนที่แจ้งมาฝันว่าเหี้ยแตก
ครับ
เหี้ยแตกความตสิไปหาไม่มาเฮ็ดแต่กลับขึ้นมามันเมียเฮ็ดแล้วแล้ว เป็นได้ เดี๋ยวว่ายายถมซื้อเรียกอีกเด้อว่าจะเนาะ
<laughs>
เพราะว่าบ่อยากซื้อจากเบียนที่เลี้ยง
ครับ
บ่ห้าร้อยหกร้อยนะบ่หา
บ่อยากให้ซื้อ มันไปขวางผู้อื่น
ครับ
ก็เลยบ่อยากซื้อเด็กได้กะยามัน
อืม เอาแต่มันสิออกตัวไหน
อืมมันถือมามันถือมาแล้วก็ ให้เข้าเจ้าถือ
ครับ
อย่า โตอย่าไปคัดลาบเข้าเจ้ามันเป็นโลดกันเจ้าของซื้อ
อืม
อดบ่ได้เนี่ย
นำ
คันเจ้าของซื้อหั้นเป็นโลดติ
เออมันสิแปรโลด เพราะเขาเป็นผู้บอกเขาบ่เป็นผู้เอา
ครับ อืม เอา นกอีหยังเนาะมาฮ้องบอกสี่หกนี่เนาะ
บ่บ่บ่หูจัก
บ่ฮู้จักนกติ
ตาผู้ตั้งแต่ผู้อัน ฟังอยู่หั่นก็ยังบ่เคยได้ยินจักเที่ยนก
ครับ
แต่นกตัวนี้บ่จับไม้ แม่นห้องที่แม่นห้องบินคือ แล้วยัง
ครับ
ที่ยงสั้น
บ่จับต้นไม้แต่ว่า
อืม
บินแล้วก็ฮ้องไปนำสี่หกสี่หกสี่หกไปจั่งซี้บ่
เออ บ่ มันอยู่ห้องไปเสียงของมัน
ครับ
ตั้งหากดอก
ครับ
บัดมันลงมันยังค่อยบอก
โอ้
อืมมันก็จะห้องคือนกกวักนกยังไปสิ
ครับ
ห้องไปของมันนั่นล่ะแต่ว่าเสียงนกอันนี้บ่เคยได้ยิน ก็ได้ถามผู้อยู่ใกล้ๆกันว่า
อืม
มันอยู่ไสล่ะหำ บ่เห็นคันว่าจับกกไม้ก็บ่เห็นคันว่าห้องอยู่เทิงบินอยู่ห้องอยู่ก็บ่เห็นมันว่า เออเอา
เอาบ่เห็นตัวนกมีแต่เสียง
อืมแต่เสียง
ฮ้องไปบัดสิลงสี่หก
อืมห้องว่าที่หกนี่สามเที่ย
ครับ
บาดบาดที่ไปเออว่าแต่เขาเฮาพูดนะเฮาก็บอก เสียงห้องแก๊กบาดเดียว มิด
อืมเสียงแปลกบ่เคยได้ยินติบ่เห็นโต
เออบ่บ่เคยได้ยินแล้วก็บ่เห็นโตอีกซ้ำ
แต่ว่าก็บังเอิญมากๆเลขนั่งยังมาขึ้นหกสี่พร้อมบัดนี้ไอ้เลขที่เห็นในในที่ขึ้นมาในตา
จน อืม มานี่ละมา
ก็มาตัวตัวเดียวกัน
มาลองเบิ่งว่าตากูมันเป็นหยัง กูคือจังอันมันคือจังบ่ขืนว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ก็เลยมานึกอันนั้นอันนี้ว่า ให้มันอันนั้นขึ้นอันนี้ขึ้น
ครับ
มันภาพทุกอันนั้นมันก็ขึ้นมาเห็นกับบ่ทันโดนกับมันเพิ่นนี่ขึ้นมา
ครับก็เป็นเลขขึ้นมาโหลดตีแต่ว่าหกกับสี่นี่คู่กัน
คู่กัน
ขึ้นเฮี้ยงกันเฮี้ยงข้างกันลองซองลองซองมาหกสี่
อืม
บาดนี้โดนไปหกสี่ไปแล้วศูนย์ยังค่อยมาน้ำกล
เออแม่น
อืมบอลสิมาจับใส่ศูนย์บ่เนาะหกกับสี่นี่เนาะ
ก็จังว่าคือสิมาที่ศูนย์บ่คือสิมา ศูนย์หกสี่บ่ซะนี่เนี่ยมันเป็น แต่ว่า คันมันมารุ่นมันสอบอยู่ทางหน้าดิ
เอาตัวที่มาที่หลังเดียวๆมักจะอยู่ทางหน้าไปอยู่หลักร้อยบ่ครับ
อืม มันเป็นสัตว์ย่ำได้ก็ย่ำนั่น
อืม
เสียมันอยู่ใต้มันบ่อยู่ดอก
เฮ้ยว่ามันเลขวิ่งบ่ลุงมาตัวเดียวจังซี่
จัก
เป็นได้บ่ได้พอพอสิจับได้ไปเลขวิ่งงวดนี้หรือว่าสิรอช่วงให้แน่ใจโค้งสุดท้าย
ให้มันแน่ใจแล้วก็เลขวิ่งเพราะว่ามัน มันจับมันก็จับบ่ยากดอกครับมันก็มันนิ่ง
ครับ
เพราะว่าเฮาก็สิเว้าได้ ถ้ามันนิ่งเนี่ย
ครับ
ถ้ามันยังสับสนอยู่ที่เฮาก็เว้าว่าท่านได้ คือที่มันได้มาก็คือมันได้จังซี่
ครับ
ถ้ามันมาซ้ำฮอดสามเที่ยน่ะบ่ต้องบอก
บ่ต้องห่วงเลย
เออจบ
เน็กลงไป
เมกลงไป
<laughs> เอาก็สั้นก็เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
อ่า
นะครับเลขนางนี่ก็ อ่าเอาบ่เป็นเลขนางเลขที่ขึ้นมาในตาให้เห็นนะครับ หกสี่ขึ้นมาก่อนร้อยเฮี้ยงกันลองซองลองซองมา หลังจากหกสี่หายไปนะครับสักระยะเวลาประมาณหนึ่ง เลขศูนย์ยังค่อยมาน้ำกลน นะครับบ่ฮู้ว่าสิจับใส่กันหรือเปล่า
อืม
นะครับหรือว่าจะให้มาเป็นเลขวิ่งก็ยังบ่แน่แต่ว่าเลขวิ่งนี่รอให้ไกลๆมือซะก่อน
เออฟัง
เบิ่งให้ชัดๆก่อน
ฟังมึงกัน
นะครับเพราะว่าเลขวิ่งนี่แคนคักนี่แต่ให้แนวทางมาเลขวิ่งเขาก็ลุ้นงวดเดียว
เออเนี่ย
นะครับเลขวิ่งนี่ นะครับพักหลังมานี่มาล่างเลขวิ่ง
คือหกสี่นี่มัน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 ตรงกันกับนกบอก
ครับตรงกันกับนกบอกพร้อมแล้วก็ขึ้นให้เห็นในตาพร้อม
เออนั่นแหละ
เอาจังไดให้ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับ ว่าเดี๋ยวจังไดคือสิมีโค้งสุดท้ายอยู่หรอก
แต่ว่าก็แปลกกว่านี่แหละ กูเทีย บ่เคยขึ้นนกมาบอกแล้วมาอยู่นี่ก็ ขึ้นนี่นะมันเป็นเลยจัง
ครับ เอาโอเคครับผมจะไปทางไหนเอ่อต่ออยู่บ่ครับลุงมื้อนี้ได้ไปไสอยู่บ่
ว่าที่ไปบันเดียงหาหมอพุ่นแล้ว
อ๋อ ไปหาหมอมันแดงบ่ล้างแผลบ่
<laughs> ไปล้างแผลหมู่บ้านไปถอดเข้ามาหยิบ
อ๋อ ครับ ใกล้ดีไปครับแผล
เขาว่ามันยังมีหนองอยู่หน่อยนึงว่าซั่นแต่ว่ามันก็บีบบีบจริงก็บ่เก็บดอกมันก็นั่นแล้ว
บ่ ครับ อืมอักเสบหน่อยนึง
อืมแต่ว่าหมอเขาว่า สี่มือได้ลุงว่าซั่นโอ้เออพอว่าซั่นโอ้คือสิกูไปดูเลยว่าซั่นเนี่ย
เอ่อสี่มื้อติอีกสี่มื้อ
เด็กสี่มือกัน เด็กนั่นเราเบิ่งมาเบิ่งแผลก่อนว่าซั่น
ครับ เอาบ่ายสองแล้วลุงก็สิได้ไปโรงพยาบาลเนาะบัดนี้เนาะ
ก็จะไปโรงพยาบาล
อ่ะ ครับเอาจังไรก็รบกวนลุงซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลายๆครับผม
เอ ออ่า
คร
อ่าหวัดัดี
บขอบคุณครับ